สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมในช่องอีสานเจเนเรชั่นนะครับผม เช้ามื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเช้าวันที่ 8 นะครับ วันอังคารนะครับ ในประเทศอิสราเอลนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับ 7 โมง 10 นาทีนะพี่น้องเนาะ กบน้อยก็พาพี่น้องนะครับ มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนำกันเด้อพี่น้องนะครับเนาะ นี่ก็เป็นเช้าอากาศหนาวๆนะพี่น้องเนาะ อุณหภูมิมื้อนี้ครับผมอยู่ที่ 9 องศานะครับ ก็ถือว่าอากาศดีพี่น้องเนาะ 9 องศานี่กำลังดีนะครับเนาะ ก็หมอกหลายอบอุ่นนะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ หลังจากที่กบน้อยนะครับ เพิ่งจะรีดนมงัวแล้วนะครับ เคลียร์ในฟาร์มเรียบร้อยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาย่างรับชมบรรยากาศตอนเช้าๆนำกันนะครับเนาะ หน้าตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นป่าข้างบ้านนะครับ ของกบน้อยนะครับข้างฟาร์มงัวเนาะ ก็มาย่างชมอากาศนะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่มันสดชื่นนะครับ นะครับเนาะ ย่างเลาะเบิ่งนะเคยได้เฮ็ดพี่น้องนะครับเนาะ นี่แหละครับพอแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ ตั้งใจมาย่างเลาะพี่น้องย่างเลาะเล่นนะครับเนาะ บางเทื่อได้เฮ็ดไปแกงไปป่นตอนเช้านำนะครับ อากาศดีๆนะพี่น้อง มื้อนี้นะครับหมอกหลายนะครับ หมอกหลายๆนะครับ ก็ตอนในสายมานะครับ ก็จะแดดนะครับเนาะ บอกเลยครับมื้อนี้แดดร้อนแน่นอนครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเดือนกุมภานะครับผม เดือนกุมภานี่ก็ในประเทศอิสราเอลก็ยังหนาวอยู่พี่น้องนะครับเนาะก็ถือว่ายังเป็นฤดูหนาวนะครับ นะครับเนาะแต่ว่าอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนเช้าๆนี่ก็จะหนาวนะครับ ตอนเที่ยงๆบ่ายๆแดดออกนะครับ ตอนแลงๆนะครับ ก็จะเริ่มหนาวเริ่มเย็นนะครับผม อากาศช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยจนฮอดสงกรานต์พู้นล่ะพี่น้องนะครับ หลังจากเดือนสงกรานต์เดือนพฤษภาเมษาอะไรแล้วนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนนะครับ อากาศก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับผมเนาะ นี่นะครับ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับผม พาพี่น้องย่างเลาะย่างเล่นนะครับ หลังบ้านนะครับเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม ก็สดชื่นแจ่มใสนะครับ มีทะเลหมอกนะครับ ให้ดูนะครับ 9 องศานะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ อุณหภูมิ 9 องศานี่กำลังดีนะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็อุณหภูมิก็อยู่ประมาณสัก 4 องศา 5 องศานะครับ ฝนก็เพิ่งจะหยุดตกไปหว่างได้ 2 มื้อนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ อิสราเอลนะครับ ก็มีทั้งหน้าหนาวก็จะหน้าฝน ฝนตกมาพร้อมกันนะครับ แถวภาคเหนือภูเขาเรอมอนนะครับ ก็หิมะตกนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องย่างเลาะซื่อเนาะ ก็บ่ได้ว่าตั้งใจมาเก็บเห็ดโดยตรงนะครับ ตั้งใจที่จะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ อากาศตอนเช้าๆ นะครับ กบน้อยก็อยู่ภาคเหนือนะครับเนาะ อยู่โมชาฟามารุนะฮะ ภาคเหนือนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาคเหนือที่กลางๆ นะครับเนาะ เหนือตอนกลางๆ กำลังดีพี่น้องเนาะครับเนาะ สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่ผมอยู่ผมว่ามันดีแล้วนะครับเนาะ ก็ว่าเหนือก็บ่เหนือสุด แถวโกลาน แถวเรอมอนอะไรพวกนี้นะครับเนาะ เขาก็จะเหนือเกินไปนะครับ มันก็จะหนาวนะครับ เพราะมันติดภูเขาสูง ติดภูเขาหิมะนะครับ แถวผมอยู่ก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับ แต่มันก็มีที่ราบนะครับ ผมว่าก็อากาศดีมากนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ อากาศดี บรรยากาศดีเนาะ แถวนี้นะครับ นี่แหละครับผม นี่ครับพี่น้องนะครับ หมอกหลายนะครับเนาะ หมอกลงใส่ป่าหญ้านะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ก็เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆ แล้วครับ แสงแดดก็เริ่มออกมาตัดกับหมอกแล้วพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นสวนป่าสติมนะครับพี่น้องนะครับเนาะ ย่างเลาะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ต้นสติมนะครับ ต้นน้ำมันพืชนี่พี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็จะเอาไปเฮ็ดน้ำมันนะครับ ที่กบน้อยเคยถ่ายให้ดูไว้หลายคลิปนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องย่างเลาะนำกันพี่น้อง ย่างเลาะชมธรรมชาตินะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ในอิสราเอลของเฮามื้อนี้นะครับ อุณหภูมิ 9 องศานะครับ ตอนนี้ก็เห็ดบ่ค่อยมีนะพี่น้องเนาะ เห็ดเซาเกิดแล้วครับ ก็คงจะหมดแล้วเนาะ หมดยามมันแล้วนะครับ มีก็มีห่างๆครับ บ่หลายคือแต่กี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับผม ของแรงงานไทยในอิสราเอลของเฮานะครับ ก็การมาทำงานเมืองนอกนะครับ ก็เฮามาต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ก็จะมีความรู้สึกแบบเหงานะครับ เปลี่ยว อ้างว้างบ้างนะครับ เฮาก็ต้องหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ หาความสุขในสิ่งที่เฮามีนะครับ งานที่เฮาเฮ็ดให้ได้นะครับ เฮาก็จะอยู่ได้นะครับผม เฮาจะบ่เครียดบ่ซีเรียสกับงานเท่าใดเนาะ เพราะว่าการมาทำงานเมืองนอก เฮาบ่ได้มาแค่เดือน 2 เดือนนะครับ เฮาจะอยู่หลายๆปีนะครับ ในตามสัญญาจ้างตามวีซ่า เฮาก็บอก 5 ปี 3 เดือนนะครับ ระหว่าง 5 ปี 3 เดือนนี่ เฮาจะทำงาน เฮาจะอยู่จั่งใดกับงานนะครับผม ทำงานได้ให้มีความสุขนะครับ นะครับเนาะ ก็หาความสุข หาสิ่งแวดล้อมนะครับ รอบข้างเฮานะครับ เฮ็ดให้เฮามีความสุขในสิ่งที่เฮาอยู่ เฮามีในการทำงานได้นะครับ เฮ็ดไปพี่น้องนะครับเนาะ สิ่งใดที่เฮ็ดให้เฮาคลายเครียดผ่อนคลายได้นะครับ กบน้อยก็ การทำงานฟาร์มงัวครับ อยู่ผู้เดียวนะครับ ก็บ่ค่อยได้เจอคนหลายสักเท่าใดนะครับ ก็นี่นะครับ การออกมาดูบรรยากาศตอนเช้าก็เฮ็ดให้เฮาสดชื่นแจ่มใสนะครับเนาะ อากาศดีครับพี่น้องนะครับเนาะ ตอนเช้า ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วเด้อครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ ต้นไม้ก็ตอนหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวคักๆนะครับ ก็จะเกิดใบไม้ร่วงนะครับ ก็จะร่วงหมดนะครับเนาะ หลังจากอากาศเริ่มอุ่นอีกนะครับ ประมาณเดือนหน้านะครับ เดือนหน้านี่ก็เริ่มต้นไม้ก็จะแตกยอดอ่อนนะครับเนาะ แตกยอดอ่อนออกมานะครับ ก็จะเริ่มออกดอกออกหมากนะครับ ก็ตามฤดูกาลของมันนะครับผม นี่แหละครับผมเนาะ กบน้อยก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ เป็นบริเวณนะครับ หลังบ้านนะครับ หลังฟาร์มงัวที่ทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางนะครับ ทุ่งกว้างนะครับ ปลูกข้าวบาเล่นะฮะ ปลูกเฟืองให้งัวนะครับ หมอกหลายๆนะครับ ตอนเช้าๆนี่นะครับ หมอกเยอะมากนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับเนาะ ที่ทำงานอยู่อิสราเอลนะครับ อยู่โมชาบใด บรรยากาศตอนเช้าๆเป็นจั่งใดก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม หรือทางบ้านเมืองต่างประเทศทางใดนะครับ ประเทศไทยเฮาก็ดีนะครับเนาะ อากาศเป็นจั่งใดแน่นอนนะครับเนาะ ทางนั้นนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่พื้นที่ของกบน้อยก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ โอเคครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ กบน้อยก็บ่มีหยังมากมายนะครับ ก็พาพี่น้องนะครับ มารับชมบรรยากาศตอนเช้าๆนำกันนะครับ นี่แหละครับ มาอัปเดตสภาพอากาศแล้วกันเนาะครับเนาะ ในตอนเช้าๆนะครับผม โอเคครับผมนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อีสานเจเนเรชั่นนะครับ จั่งใดก็ช่วยพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับ ไปแล้วครับ